กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้าก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องท้องฟ้าพี่น้อง <laughs> สังเกต ฝนตกลินฮากะเซาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยังบ่ได้เบิดมิดฝนเลย ตอนนี้ก็มืดๆครึมๆต้องใส่น้ำสิแตกแกงพี่น้องเอ้ยมีบางทีบางบ่อนก็น้ำจนไหลท่วมเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเช้าพี่น้อง เผาปลานิลเนาะ อันนี้คืออาหารเฒ่าแม่พี่น้อง ลูกโตพออเนยกับอันพอไอคิวไปหาเมื่อคืนได้น้อยเดียวสำนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีพัดให้เด็กๆไปแล้วไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง อันนี้คือแต่งสิไว้ลงวัดนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สิเตรียมเอาไปให้ทาแม่กินแล้วพี่น้อง สวยเลยเนาะ8 โมงแล้ว หาข้าวให้แม่ใหญ่จื้นกินพี่น้อง ป้าอันเนยได้ยังมาให้แม่ใหญ่นะ
ได้ยังลูก
อีลาได้ยัง
ได้ ปิ้งปลา
โอ้ได้ปิ้งปลาปิ้งเนี่ยคือเป็นมุก <laughs> สบายดีป่าลูกงามๆนะไหม
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
มีจืดยับๆขึ้นมาวางพี่เด้อมันจังบ่ตอบแสง
พ่อ
โอ้แล้วมาแลกเอาบ่แม่นี่นะเอาหมกปลามาแลกเอาน้ำแดงบ่
ใส่น้ำแดงน้อยหนึง บ่ได้ใส่ลายดอก
ใส่น้อยหนึ่งแต่ว่าใส่น้ำหลายๆ
วางอมหนึ่งนี่แหละ
เอาหมกปลามาแลกเอาน้ำแดงน้ำแม่ใหญ่บ่ เอาไป ขอบใจเด้อแม่ใหญ่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยไปแล้ว ได้แนวกินมาให้แม่ใหญ่อีกแล้วมื้อนี้ ของแปลกได้แม่มื้อนี้แม่ เอา สบายดีเด้อพี่น้องหน้าตายังบ่ได้สวย
สบายดี
หน้าตายังบ่ได้สวยฮักออกจากครัว <laughs> เมียเจอได้กินลูกโตมื้อนี้
เจ็บสันหลังแห้งคืนนี้ มาส่งสิเช่าหรอกเว้ย เจ็บสันหลังแห้งเบิดคืนเมื่อยแล้วมื้อนี้นะ เมื่อยอีกแล้ว สั่นโยกโยกเยกๆอีกแล้ว
กินข้าวแล้วกินยานะแม่ยาเลยนอนพักผ่อน แม่นเจ้าย่างลายบ่มื้อเช้านี่ก็ย่างเลาะอยู่
ย่างน้ำเพื่อนนี่แล้ว
แม่จื้นก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย
ที่เศร้าก็บ่เศร้าดอก เบิ่งสถานการณ์ตัวเองน่ะคือสิบ่ดีดอก ว่ามัน ตั้งอยู่ดับไปพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็บ่แม่นห้องโตจังอย่างเลยแหละ
สดกินไหมลูกตอนเฮาบ่ได้ใส่หยังดอกซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง
เขาก็จะตักมาหลายหลายทำอย่างกับพ่อเขาพายจะไปกินเบิด
หาข้าวให้แม่ จะให้กินหลายๆหั่นแหละ
เบิดมันก็บ่แม่นคนสู้แหละ
เลยตักมาหลาย <laughs> จักหน่อยก็เศร้าแล้ว ฮอดมื้อมันก็เศร้าแหละ เป็นได้ลูกตอน
อืม
แซ่บอยู่บ้าง ผู้ไปหาก็ได้แต่เฉพาะปากไม่ใหญ่ <laughs> ไปหอดสองคนได้เฉพาะปากไม่ใหญ่ผู้เดียว
บ่ได้ให้เข้าไปหาได้
บ่แม่นแปลว่าเขาเห็นไว้สองห้างสุเพิ่นว่าห้างน้อยห้างใหญ่ ไปเพราะว่าเขาเจ้าเอาไปละห้างใหญ่นะห้างได้น้อยเดียวนะ เขาเห็นไว้อยู่บ้านพ่อเนยพุ่นแหละ กินข้าวแล้วกินยาเนาะ
ยังบ่แบ่งให้พอมันป้อน คิ้วน้ำต้มอันนี้นี่น้ำอันนี้
อันบ่อาชิวมีแนวกินแล้ว
นี่ยัง
พอป้อนอยู่บ่อยู่นอก
ได้ยังลงจากหัน
พัดอันหมูใส่กะหล่ำ แม่ไอคิวลงเรียบร้อยสังหันก็ได้ เออสันหลังน่ะเจ็บแห้งกว่าเก่าบ่แม่
อืม
นอนหลับจะบ่เมื่อคืน
ครับ
อาการเมื่อยเด้
เจ็บมันก็เมื่อยแล้วเว้า
แสดงว่าอันซันอันก็จะสิเมื่อยนะ มาไขลังขึ้นแบบว่ามันเจ็บแห้งแล้วมันเฮ็ดให้เมื่อย พอเป็นน้ำอยู่ในหมากไขลังนะพี่น้อง สันหลังเพิ่นน่ะเป็นเบ้าน้ำ ทั้งสองข้างเลย เสียงเป็ดเสียงเงินสนั่น แต่บ้านนอกค่ะพี่น้องเอ้ยเสียงสนั่นอยู่ บ่มีเสียงเพลงกับเสียงหมูเสียงหมาเนาะ บ่ค่อยเงียบปานใด บ้านก็โล่งแน่ก็ได้ยินเบิด หลานสาวไปโรงเรียนบ่ทันจนได้เอา รถถีบขึ้นรถอันจักแก่ไปบ่ ส่งให้แม่เพิ่นเบิ่งว่าโอ้ยว่าซั่นสิให้เข้าอยู่บ่สิให้เป็นหนังสืออยู่บ่คะแนนนี่ คือมาสอแท้ว่าซั่น อาการแม่ใหญ่จื้นก็คือเจ็บสันหลังแฮงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ได้ยินแล้วก็บ่ค่อยสบายใจปานใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดแหละ กินยงกินยาไป
พยาธิเฮาเอง เอ้ย
แม่นพยาธิตัวเองพยาธิ แบบแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็เป็นมาแต่โดนแล้ว แต่กี้เนาะแต่สนี วางสนีไป ประเทศไทยเนาะไปทำงานเนาะ FC หลายคนเพิ่นก็เอ้ยแม่ใหญ่จื้นเจ็บป่วยย้อนคิดฮอดลูกสาวมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือโรคประจำตัวเพิ่นเองเพิ่นเป็นมาโดนแล้วแต่ว่า
เพิ่นมาตลอดอยู่
บ่ได้ไปเช็คร่างกายเนาะ ปีละเทื่อยังบ่ได้ไปว่าซั่นซะแล้วก็คันเพิ่นบ่เจ็บเป็นแบบแห้งอะไรน่ะ เพิ่นก็บ่ได้บอกได้พี่น้อง แล้วก็เอาไป พาสิพาไปหาหมอนี่ยากสำหนึ่งเราบ่ไป คุ้มอริยโลยังบ่ไป แบบจนเพิ่นเจ็บแห้งอลี เพิ่นจังบอกจังอยากไปหาหมอนี่ สำใดสำหนึ่งนี่โอ้ย มีแต่อดทน ส่งมันค่ะ กินข้าวกินน้ำถ่าเด้อ เอาอันป้าเอาให้เด้อ ป้าก็ป้าให้เด้อ
แม่ยายจื้นบ่เว้านั่นพี่น้องเอ้ย เจ็บสำหนึ่งกับบ่เว้า เพราะว่าอยากให้ลูกเต้าลำบากนำ ก็มีอยู่บ่เงินไปหาหมอก็มีอยู่ก็ขาดเคินๆกันเลยบ่ว่ากันว่าจำเป็นอะไร คือแนวนี้ก็เว้าอะไรพี่น้อง เลยเว้า แต่ซ้ำหนึ่งแม่ยายจื้นก็บ่เว้าอดทนอยู่มาตลอดนะ ความลำบากมันหลาย สมาธิมานั่งเบิ่งตัวเองนี่โอ้ยมันบ่เที่ยงจักอย่างพี่น้องเอ้ย มันบ่เที่ยงเบิดแล้วเนื้อกายตนโตนี่ สิ่งใด สิ่งใดมันก็บ่แม่นของเฮาไปเบิดแล้ว ลูกหลานเลนหลอด ลูกผัว มาเบิ่งตอนเจ็บตอนเป็นมันบ่มีสิ่งใดเป็นของเฮาจักอย่าง เมื่อมื้อใดวันหนึ่งเฮาก็ต้องจากเขาแล้วเกิดผู้เดียวนั่งผู้เดียว นายจื้นก็เลยคิดไปบ่อยากได้อิหยังแหละแนวนี้ อยู่ซื่อๆอยู่ ชีวิตของเฮามันก็บ่ส่งสิดีขึ้น ก็ดีขึ้นแน่แหละบัดคือว่ามันหนักลงอีก จักสิเฮ็ดแนวใดอ่ะแล้วแต่บุญวาสนาน้องเอ้ย ไปกะหลีกบ่ได้จักคน บ่ว่าเฒ่าบ่ว่าแก่บ่ว่าหั่งบ่ว่ามี บ่ว่าทุกข์บ่ว่าจนครับตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย มีไผหลีกได้จักอย่างดอก
กินข้าวนำแม่ใหญ่เด้อ
ไผ
มาแม่อันเนย
มาลูกหล่ะแม่ให้มาลูกมา
กินข้าวนำแม่ใหญ่เด้อเนยเอ้ย
มา
โอ้ยย่างผ่ากัดกล้องขอโทษปะลุงแม่
นี่อ่ะ
หืม
อ่ะ อ่ะ ใครเอา
<laughs> กินข้าวดีๆกินข้าวดีๆกินดีๆเด้ออย่าดื้อเด้อปะลุงบ่แพงนะ
กินกินลูกกิน
ปะลุงบ่แพงได้ออันเนย
รับไปเลิกไปทางนี้
ใช้เบิ่งยาไงกินค่ะ
มันกับข้าวลูกหลานแม่
ด้วง
ไม่แต่ด้วงมันแหละ เอาบอกเขา
การด้วง
เอา แม่เอาข้าวให้เนาะ อันนี้
อะไรคะ
เรื่องลูกเลิกข้าวเรื่อง
แล้ว
ยังกินกัน
เออหูแล้ว จับเทีเดียวก็หูแล้ว
ลงหมด ลงหมด
ลงวัดนี่โตของบ่ลงน้ำเสาคำ
อืม
เสาคำลงแล้วโตบ่นงสิงามซื่อบ่ลงวัด
นะคือบ่ลงวัด
เช้า ไปโรงเรียน
อืม
คือปุ้ง
ละไปต้องเรียนบ่
เราได้ไป
ไปเด้อบ้านนี้เด้อ
ด้วย
ก็เลยยายจังไปโรงเรียนนะนี่
น่าจะไปบ่มาอื่น
ผู้ชายเสื้อขาว
ใส่เสื้อขาวเด้อ ใส่เสื้อขาวไปโรงเรียนเด้อลูกเด้อ
กินข้าวแล้วกินยาต่อ
แม่นบ่
แมนแมนบ่ผิดบ่ผิดเหมือน จำได้
กินยา
ตัดยาไว้ให้แม่ใหญ่จืดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นย่านพิษ บ่พิษโตเลยเหมือน
เอาเชือหน่อย
แต่ยาคู่มื้อคู่มื้อหลายก็บ่ได้ดีได้ลูกเอ้ย แม่ยังบ่
กินไปเบิดสุดนี่แล้วก็ยาเซา บางอย่างเนาะ ไปหาหมอตรวจคืนอีกว่าเป็นอะไร วันที่ 16 เด้หมอนัดกันไปกวดเลือดคืน เอาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ สบายดี สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
เด้อป้าลุง
บ๊ายบาย ยิ้มหวานนำ